สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าแอมพามาเก็บแมงมะลีอีกเนาะพี่น้องเนาะ ป้าแอมก็มาได้สักพักแล้วได้พี่น้อง ฟ้าวเก็บย้านบ่ทันเพิ่นคนหลายแรง ก็เลยยังบ่ได้ทักทายพี่น้องเลยจ้า ขอโทษขออภัยเด้อ มามามาลุ้นกับป้าแอมมื้อนี้ป้าแอมพอได้อยู่ได้พี่น้อง
เขียดขาค่ำกับตัวใหญ่ๆเขียดขาค่ำตัวใหญ่ๆน่ะ
อืมเขียด นี่ตัวเมียจ้า อันนี้ตัวเมียนะจ้า มาดูซิว่าอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะ ตัวผู้อันนี้นะ นะ พี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้อง พุ่น ดูซิ ไข่เต็มท้องไปก็บ่ได้พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย ไข่เต็มท้อง จักหน่อยหนูซิ่งก็มากินไข่เพิ่น ดูสิพี่น้อง เป็นคู่คู่ เป็นคู่คู่ กำลังสวีท พี่น้องกำลังสวีท เบิ่งแหน่พุ่น เอ้า เอ้า บาดนี้ละ สิเป็นม่านขัดขวางความสุขเขาละบัดนี้ ฮะ พุ่นนะ เงือดหลายเนาะพี่น้องเนาะ ท้องไข่เต็มท้องก็ยังเคี้ยวอยู่นี่ ผสมพันธุ์เสยอยู่ อืม อิจฉาเด้เนาะ <laughs> อันนี้ก็ไข่แน่ๆเลย ไข่แน่ๆเลยนะ โอ้ย แม่งอันนี้แปลกประหลาด ไข่จนไปบ่เป็นยังผสมพันธุ์กันอยู่ นี่ตัวผู้นะคะ นี่ตัวเมียแน่ๆเลย เดินช้าๆนี่แม่นบ่นี่ หุ่นไข่ ไข่ทั้งนั้น น้องเอ๋ย มาดูซิ ดูซิ เห็นอีกแล้วน่าจะไข่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เดินช้าๆนี่แม่น เอ้า แม่นหยังบัดนี้ ซึกซิงนางบัดนี้ แม่ เพิ่นแย่งผู้สาวกัน พู้นๆๆๆ มานี่ มานี่ซะดีๆ โอ้ ไปแล้วบ่น้อ ตัวเมียไปแล้วบ่น้อบาดนี้ ไปบ่ได้ดอกแหละ หนักท้อง พู้นน่ะ ไข่เต็มท้องอยู่ สาวเสน่ห์แรง สาวเสน่ห์แรง ดูซิ ดูซิ เดินต่อตูดกันมาเลย นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ ขัดขวางความสุขซะเลย ดูซิ ดูซิ จะหมานอีกไหม พอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้เก็บอยู่จ้ะ เนี่ย ตัวไข่ นี่นี่นี่ สิบ่เห็นอีกบ่ แวบๆ เอาคือเป็นมั่วๆบัดนี้ โอ้ย เป็นจั่งใดน้อ กล้องคือเป็นมั่วๆเนาะบัดนี้เนาะ ไข่คักๆ ท้องอ้วนๆนี่ เนี่ย อืม ไข่จริงๆ ตัวไข่ไข่ ดูดุยดุยไข่อีกแล้ว นี่ โอ้ย ตัวผู้ <laughs> โอ้ย ว่ามันตัวไข่ซะดอก เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม แวบแวบแวบ เนี่ย นอนแปงแง่งอยู่เบิดฤทธิ์แล้วพี่น้องพู้นนะ เขาผสมพันธุ์เพิ่น เขาหนีป้าเพิ่นแล้ว นอนแปงแง่งอยู่ <laughs> ตัวเมีย ดูซิ อันนี้ก็คงตัวเมีย อ้วนมากไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ไหวแล้วพู้นนะ โอ้ เป็นหนักท้องเพิ่น โอ้ คักๆ พี่น้อง คักๆ มาเก็บกับป้าแอมเด้อจ้า มาเก็บกับป้าแอมนะ เนี่ย อ้วนๆอีกแล้ว ไข่เต็มท้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เขาสิว่าป้าแอมเป็นบ้าหลาย แต่ว่าป้าแอมก็มาอยู่คนเดียว ป้าแอมย่างมาคนเดียว เขาเจ้าเก็บอยู่ทางพู้น ป้าแอมก็ย่างมาทางพี้ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ แวบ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  นี่ ใช่แน่ๆเลย ไหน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 พู้น โอ้ย น้อยๆก็อยากไปโคมเขาใหญ่ๆเนาะ ไม้ซีกงับไม้ซุ่งแท้ๆเนาะบัดนี้เนาะ เอ้า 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 น้อยก็ไวแท้ๆ หือ หือ เบิ่งแหน่พี่น้อง ตัวน้อยๆหนึ่งเพิ่นจะโคมเขาใหญ่ๆ มาเก็บนำป้าแอมเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พอได้เก็บอยู่จ้ะมื้อนี้นะป้าแอมว่า พอได้เก็บอยู่นะ เห็นเรื่อยๆอยู่พี่น้อง เห็นเรื่อยๆ นี่ตัวเมียนะคะ นี่ อ้วนๆเลยนะคะ ท้องใหญ่ๆ เดี๋ยวไปเก็บด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาย่างฮอดกรุงเทพมหานครพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ย่างทั่วอ้อยสวนอ้อยนี่ก็ว่าแม่นไปฮอดกรุงเทพพู้นล่ะ <laughs> จนขาลอยพู้นแหละ แต่วันนี้ก็โอเคอยู่นะคะ วันนี้ก็พอได้เก็บอยู่ บางมื้อมันก็บ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ มาถูกมื้อก็ได้ มาบ่ถูกมื้อก็บ่ได้มีเด้อ มาบ่ถูกมื้อก็บ่ได้เก็บเด้อ มื้อนี้พอได้เก็บอยู่เรื่อยๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ตัวเมียนะเนี่ย ตัวเมียตัวเมียพู้นน่ะ โอ้ย เขาผสมพันธุ์เพิ่นแล้วเด้น่ะ เขาละหนีป่าเพิ่น กล้องก็มัวๆเป็นบางบ้านเป็นแนวใดเด้พี่น้องเอ้ย หือ เริ่มสิหาวแล้ว ป้าแอมก็เริ่มสิหาวแล้ว ดึกคือดึกเข้าแล้วพู้น โอ้ย น้อยๆก็อยากไปโคมเขา น้อยๆก็อยากไปโคมเขาใหญ่ๆเนาะ โอ้ย บ่ได้เบิ่งเจ้าของเลย พู้น อันนี้ก็ได้ ดูซิ ดูซิ เห็นอีกแล้วไหม พี่น้องคือนอนเป็นแง่งอยู่แท้ ไปบ่ได้ หนักท้องพู้นน่ะ หรือว่าจั่งใด อ่อยเหยื่อบ่ ยืน นอนอ่อยเหยื่อบ่ นอนอ่อยผู้ชายบ่ <laughs> อืม สะบักสะบอมแล้วเนี่ย โอ้ย ป้าแอมหาวรอบที่สามแล้ว เดี๋ยวเดินอีกสักหน่อย อู้ย พู้นน่ะ มันพอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย มันพอได้เก็บอยู่ เก็บอีกจักหน่อย เนี่ย มีแต่แม่ไข่เนาะ มีแต่แม่ไข่ก็ต้องอยู่เอาซะก่อนพู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย เก็บซะก่อน อีกสักหน่อยค่อยกลับ ดูซิ ดูซิ ร่องอ้อยก็บ่รกปานใดพี่น้อง มันพอย่างอยู่ ย่างไปย่างมาก็เห็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย ย่างไปย่างมาก็เห็นคือเก่านี่ ตัวผู้แน่เลยอันนี้เนี่ย อืม ตัวผู้ก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยคือกันเดะพี่น้อง แต่ส่วนมากที่เห็นไปโคมกับตัวเมียก็มีแต่ตัวน้อยน้อย ตัวใหญ่คือจั่งบ่ค่อยเห็น เป็นมัวมัวบ่หรือว่าแนวใดน้อพี่น้องเนาะ เห็นอยู่บ่น้อ พี่น้องสิเห็นนำอยู่บ่น้อย่างไปตามร่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังฮอด อั่น โคราชแล้ว ย่าง อันนี้ล่ะคะ ตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวเมียอ้วนอ้วน ย่างลืมเมื่อยพี่น้อง มันเห็นก็ย่างไปเรื่อยเรื่อย ย่างไปเรื่อยเรื่อยก็ลืมเมื่อย บัดพาเมือเรือนพู้นแหล้วมันเมื่อยบัดนี้ เพิ่นสิขาลอย เห็นแสงไฟบ่พี่น้องพู้นน่ะ แสงไฟจากพี่จากน้องเนาะ มาหากินนำกัน รวมกันเนาะ ป่านี่นะพี่น้องเอ้ย มาจากทางไกลทางไกลมีเบิด มาหาอยากหากินเนาะ ไผก็ได้เนาะ มาพ้อกันอยู่สวน มาตื่นกันก็มีพี่น้อง จักไผเป็นไผ หลายเป็นหลาย เรือนสองเรือนสามก็มีพี่น้องเอ้ย มา มันก็ร้อนเนาะ อากาศมันร้อน อยู่เรือนก็อยู่ไปซื่อซื่อก็ออกมาหากินแนวนี้ก็มีประโยชน์ เห็นไหมพี่น้อง วันนี้เดือนหงาย ท้องฟ้าแจ่มใสนำได้พี่น้องมื้อนี้ ป้าแอมก็จะกลับแล้วพี่น้องเอ้ย หาวนอนครั้งที่ห้าแล้วพี่น้อง ถึงบ้านแล้วนะคะพี่น้อง นี่มาเบิ่งของป้าแอมพุ่นน่ะ บู๊ย บ่แม่นได้เป็นโลพุ่นบ่เนาะ จักว่าได้พอโลอยู่บ่จักนี่ พู้น ได้หลายเติบอยู่เด้อ จ้าพี่น้อง มื้อนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ป้าแอมแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ป้าแอมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็นอนหลับฝันดีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ